โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำก็เหม็นเสือกวาร์ปไปในห้องน้ำ กว่าจะออกมาได้ ผมรู้สึกถึงพลังแถวๆนี้ เอ๊ะ อะไรนี่ ตะกี้กล่องนมวิเศษอันนี้ขวดน้ำวิเศษ มีความเย็นสูงด้วย ตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องไว้ ขวดน้ำวิเศษถ้าจะกินแบบ ปกติ มันคงจะไม่ดี เทน้ำทิ้งก่อน มันก็บอกว่า น้ำขวดนี้บอกว่า มีโอกาส สุ่มวาร์ปออกไปข้างนอกบ้านดูที่จะไปที่ไหนอีก ก็เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนละกัน ดูดีว่า ปฏิกิริยาของมันจะเกิดขึ้นเมื่อผ่านไป5 วิ โอ้โหจุดวาร์ปมึง โอ้ออกมาซะนอกบ้านเลยนอกบ้านจริงด้วยทางเข้าหมู่บ้านกู เกิน ไปละเดี๋ยวมี EP 1กับ EP เดี๋ยวมี EP 2นะ